เสด็จพ่อ ว่าไงเสด็จลูก เมื่อกี้ผมเห็นปลาจมน้ำ ปลาจมน้ำใช่ ผมก็เลยช่วยมันขึ้นมาแล้วก็ปั๊มหัวใจให้มัน รอดไหม ไว้บนบกแป๊บเดียวมันตายเลย ลูกต้องกินปลาเยอะๆนะ
หมาจรจัดแถวนี้มันกัดพวกเราเราจำเป็นต้องกำจัดมัน ไอ้คนใจบาป
จิตใจทำด้วยอะไร
งั้นใครเป็นเจ้าของมารับผิดชอบดิ อ้าวเงียบ งั้นถ้ารักหมามากรบกวนเอามันไปเลี้ยงที่บ้านของท่านนะ เลี้ยงไม่ไหวที่บ้านมีแต่คนแก่
เลี้ยงไม่ได้ที่บ้านก็หมาแมวเต็มแล้วเลี้ยงไม่ได้บ้านจน
รักแต่ปาก
อ่ะถุงเท้าเก่าลูกคงไม่ได้ใส่แล้วเอาไปบริจาคให้ข้างบ้านไป โอเค อ่ะนี่ของเล่นเก่ามันพังแล้วลูกคงไม่ได้เล่นเอาไปบริจาคข้างบ้านไป รับทราบ อ่ะนี่ข้าวหมาหมากินไม่หมดเอาไปพอละไอเวนบ้านกูไม่น่าสมเพชนักหรือไงวะ ก็แค่อยากแสดงความเป็นคนดีเก็บไว้แดกเองเหอะ